ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจนั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆ จนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันคิดในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย ในอนาคตในปัจจุบันและอดีต ในความเจ็บปวดที่ต้องเจอที่ไม่เคยพ้นไปสักที แต่ยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้
สามสิบห้า จังหวัดนะคะ สำหรับ ตราสัญลักษณ์ของเราที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ
การศึกษาเล่าเรียนต่อไปครับ
ท่านเห็นว่ามีเครื่องหมายนะคะเป็นรูปวงกลมล้อมรอบคนหลากหลายนะคะหันหน้าเข้าหากันนะคะ
ค่ะ เป็น
การที่มีเครื่องหมายเหล่านี้นะคะแสดงถึง
ปากช่องการเรียนนะคะ คืออยากจะได้ความรู้อยากจะเป็นตัวอย่างให้
ความสมานฉันท์ความเป็นชุมชน
ลูกๆ แล้วก็อยากมีความรู้อยากไปใช้อยากจะได้ความรู้นี้ไปใช้ในสมา
ประชาคม ความร่วมมือ ตั้งแต่ครอบครัวไปถึงระดับชาตินะคะ
อาชีพของตนเองนะคะจะมีหลักการเดินที่ถูกต้อง
เพื่อให้เกิดชุมชนและสังคมเรียนรู้นะคะ
ของปากช่องนะครับ มาศึกษาที่นี่เพื่อที่ว่าจะพัฒนาตนเองแล้วก็จะ
รูปวงกลม รอบคนหมายถึงความเป็นหนึ่ง
ทำให้ชีวิตได้ดีขึ้น แล้วก็จะไปพัฒนาสังคมสังคมก็ไปพัฒนาประเทศ
ความเป็นเอกภาพ การบูรณาการวิชาความรู้
แล้วก็จะทำให้ประเทศจงอยู่และตลอดไปยิ่งยืนนานครับแค่นี้ครับ
ให้เป็น ปัญญาที่หลอมรวมทุกคนเข้าด้วยกัน ให้เชื่อมโยงสัมพันธ์เป็นหนึ่งกับธรรมชาตินะคะ
วิชานะคะครูทั้งหมดชอบ อ่าถามสอบถามกับครู
จักรวาล และสรรพสิ่งนะคะ
อยากนำวิชาที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยไปใช้ในชีวิตจริงให้ได้ค่ะ
ซึ่งเป็นฐานคิดแบบองค์รวม ของภูมิปัญญาตะวันออกและภูมิปัญญา
ก็คือทุกคนเรียนมาเนี่ยมักจะไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตจริงแต่เราต้องการเข้ามาในมหาวิทยาลัยของชีวิตเพื่อจะนำหลักสูตรทั้งหลายที่
ของท้องถิ่นค่ะ ค่ะสำหรับสีประจำสถาบันนะคะ เป็นสี เขียวอมฟ้าค่ะนะคะ เป็นสีที่แสดงถึงการผสมผสานกลมกลืนระหว่างสีเขียว
อาจารย์ทั้งหลายท่านมอบให้มาไปใช้ในชีวิต
ซึ่งหมายถึงชีวิตนะคะ หมายถึงธรรมชาตินะคะ อมฟ้าซึ่งสีฟ้าเนี่ยหมายถึงจักรวาลหรือสรรพสิ่งนะคะ เขียวอมฟ้าจึงหมายถึงชีวิตที่สัมพันธ์เป็นหนึ่งกับธรรมชาติและจักรวาลนะคะตรงนี้ก็คือเป็น
จะบอกต่อ คนที่
ความหมายนะคะ
ด้อยโอกาสคนที่ไม่ได้เรียนแล้วก็ทำเพื่อนำความรู้เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันที่ดีแล้วมีความรู้นี่ก็สามารถจะนำไปพัฒนาทั้งตนเองครอบครัวและก็ ทั้งประชาชนทุกอย่างในรอบข้างได้ให้มีความสุขนะครับ
และก็เป็นความมีความสุขที่ยั่งยืนค่ะ
เพื่อนใหม่ๆค่ะ แล้วก็คนที่มีจิตใจที่ดีงามค่ะ ไม่ใช่มาหาแฟนนะคะ
ไอตัวไม่แน่ใจอ่ะ นายไม่แน่ใจ ถ้าเจอสวยรวยฉลาด ไม่แน่เหมือนกันครับ อ้าวเอาละต่อไปนี้วัยรุ่นทั้งหลายเอามา
การไปจอง
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนและไม่มีไหลให้กอด และเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่ปลอบไปค้ำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร เมื่อเราต้องห่างอยู่นานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึง คอยเธอกลับมา
นะคะสามสิบห้าจังหวัดนะคะ สำหรับ ตราสัญลักษณ์ของเราท่านเห็นอยู่ลักษณะนี้นะคะท่านจะเห็นว่ามีเครื่องหมายนะคะเป็นรูปวงกลมล้อมรอบคนหลากหลาย
เพราะฉันคิดถึงเธออยู่ทุกวัน
นะคะหันหน้าเข้าหากันนะคะ
ตั้งแต่ตื่นนอนแต่เช้าหันหัวก็หันไปเจอรูปเรา
การที่คนหันหน้าเข้าหากันเนี่ยนะคะ แสดงถึงความสมานฉันท์ความเป็นชุมชนประชาสังคม
บนหัวนอนเสียงวิทยุก็คอยเล่นเพลง
ความร่วมมือตั้งแต่ครอบครัวไปถึงระดับชาตินะคะ
ที่เธอชอบฟังกี่ครั้งถึงฉันไม่ชอบก็ยังนั่งฟัง
เพื่อให้เกิดชุมชนและสังคมเรียนรู้นะคะ รูปวงกลม รอบคนหมายถึงความเป็นหนึ่ง
เพราะมันคิดถึงเธอ
ความเป็นเอกภาพ การบูรณาการวิชาความรู้ให้เป็น
เมื่อเรา
ปัญญาที่หลอมรวมผู้คนเข้าด้วยกัน
ต้องห่าง อยู่นานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ
นะคะให้เชื่อมโยงสัมพันธ์เป็นหนึ่งกับธรรมชาตินะคะจักรวาลและสรรพสิ่งนะคะ
ตอบหน่อยได้ไหม
ซึ่งเป็นฐานคิดแบบ
ตอบฉัน
รวม ของภูมิปัญญาตะวันออกและภูมิปัญญา
หน่อย ว่าเธอคิดถึงกัน
ของท้องถิ่นค่ะ
ไม่ต้องหวานต้องแวว
ค่ะสำหรับสีประจำสถาบันนะคะเป็นสี
หรอก อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
เขียวอมฟ้าค่ะนะคะ เป็นสีที่แทนถึงการผสมผสานกลมกลืนระหว่างสีเขียว
ตอบฉัน ก่อน ว่าเธอคิดถึงฉัน
ซึ่งหมายถึงชีวิตนะคะหมายถึงธรรมชาตินะคะอมฟ้า
อย่างที่ฉั น มันคิดถึง
สีฟ้านี่หมายถึงจักรวาลหรือสรรพสิ่งนะคะ
คอยเธอกลับมา
เขียวอมฟ้าจึงหมายถึงชีวิตที่สัมพันธ์เป็นหนึ่งกับธรรมชาติและจักรวาลนะคะอันนี้ก็คือความหมายนะคะ
เมื่อเราต้องห่างอยู่นานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึง คอยเธอกลับมา
นะคะสามสิบห้าจังหวัดนะคะ สำหรับ ตราสัญลักษณ์ของเราที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะท่านจะเห็นว่ามีเครื่องหมายนะคะเป็น
คอยเธอกลับมา ก็มันคิดถึงเธอ